เตรียมงานปีใหม่ครับ ตัดกิ่งมะพร้าวไป ทำซุ้ม เตรียมงานปีใหม่ นี่เลย หลังจากเราตัดมาแล้วก็มาประดับประดาตรงนี้ เทศกาลต้อนรับปีใหม่ครับ จัดซุ้มก่อน หนึ่งมาแล้วมา นี่ที่เราตัดมาตะกี้นี้ใส่นี่เลย เอาไหมอย่างนี้เอาไหม
ดีเหมือนกันค่ะ
โอเค
เออเป็นดีไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็น
แบบเวทีรำวงเลยเนี่ย
เทศกาลรื่นเริงครับนั่นแหละครับตรงนี้แหละเดี๋ยวเรามองตรงนี้เลย ใกล้เคียงแล้ว 80% รออีกหน่อยเครื่องประดับยังมาไม่ครบ ต้นมะพร้าวเรียบร้อย
เรือเนี่ยมันก็ตายเข้าไปข้างในแหละ น้ำหมดขนาดนั้นเลย เมื่อวานนะ
เทศกาลแห่งความสนุกสนาน เทศกาลแห่งความรื่นเริง Happy New Year
ตดนะ ห้ามตดด้วย
อุ๊ย
เออก็ถึงว่ายังบอกไปเนี่ย
แม่อย่าแซว
เป็น